Hi วิตีงเราจะไปเที่ยวกับเพื่อนกันค่ะ ไปกล้องด้วยค่ะต่อย นี่คนขับอะค่ะ เยี่ยมมาก กำลังเดินทางออกจากกรุงเทพไปนะคะ กำลังจะไปพัทยาค่ะ บ๊ายบาย นี่คือสภาพใบพันไม่เคยสนใจอะไรกับโลกเลย นั่งอยู่ในรถคนเดียว เรามาดูเรื่องราวของเพื่อนแต่ละคนกันค่ะ ว่าเขาทำอะไรกับว่าชีวิตบ้าง
ตัวปู
เฮ้ยทำไมถึงเลือกใส่ดอกไม้อย่างนั้นคิดว่าน่ารักมากเหรอ คิดว่าน่ารักมากเหรอคิดว่าน่ารักมากเหรอ
เสียงรถ
ปวดเยี่ยวได้เยี่ยวยัง
ไม่ได้เยี่ยวสักที อั้นจนเป็นนิ่วแล้ว
คิดว่าน่ารักมากเลยอย่างนั้นอะ คิดว่าน่ารักมากคิดว่าน่ารักมาก คิดว่าน่ารักมากเลยอย่างนั้นอะ
กูเท่ที่สุดในโลกเนี้ย กูเท่ที่สุดในโลกเนี้ย
Stop it. Get some help.
วันนี้ขับรถเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม
สนุกมาก ปวดตูดปวดตีน ไม่ชินเฉยๆเบรกมันลึกมันต้องแบบคอย
เอ้ยเหี้ยหลุด
ดอกไม้ที่เพื่อนเก็บมาให้ไม่ให้ทุกตีน คนหล่อเท่ทำอะไรคะเนี่ย คนหล่อเท่ทำอะไรคะ
แล้วไอ้ที่ไอ้เนี่ยอยู่ไหนอะ
เขียนถือมาอยู่นั่น
เอามาด้วยเหรอ แล้วคลิปยุ่นเอาออกยัง
เอาออกแหละ
แล้วตัดยัง
ไม่อะ วางไว้เฉย คือความทรงจำ คือคลิปเราไม่จำเป็นต้องตัดเราเก็บไว้ความทรงจำในวันที่อายุ50หรือเงี้ยเราเปิดมาดูเราก็แบบเจอเรื่องราวว่าเราอะเราไปยุ่นมาเฉย
แค่นั้น
แค่นั้นแหละ นี่เรามาพักที่นี่นะคะ Relax แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้าเราจะมาถึงประมาณ1 ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้เข้าบ้านพักเลยค่ะ อะไรก็แล้วแต่คือเรายังไม่ได้เข้าบ้านพัก เรามาถึงที่นี่แล้ว จะมารีวิวสวนที่นี่นะคะ ก็คือตรงนี้ ตอนแรกว่าจะไปสวนสัตว์ แต่ไม่จำเป็นต้องไปแล้ว เพราะว่าอยู่ตรงนี้ นี่สิงโต นี่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย นี่อันนี้ตัวเหี้ย
คนตามปวดขี้ปวดเยี่ยว
ใช่เพราะว่า
เข้ามาแค่วันละรอบถ้าคือเราไม่ทันก็คือมันจะหาซื้อยาก
ที่สุดในโลกเนี้ย
ตรงนั้นเราก็ไปซื้อตรงนั้นได้ก็จะถุงละ10 กิโล10 กิโลคือ60 บาท ค่ะประมาณนี้ส่วนที่เนี่ยพี่ลืมอีกข้อหนึ่งก็คือช่วงเวลากลางคืนที่นี่จะพอหลังจาก4 ทุ่มรบกวนแบบดังได้แต่ในบ้านแต่ถ้าเรายังปาร์ตี้กันสามารถเปิดประตูได้ถ้าเราคิดว่าเราไม่ดังมากเนาะเป็นกลางหมู่บ้านซึ่งแบบว่าถึงเราเป็นเจ้าของเราก็ไม่สามารถไปก้าวก่ายได้เนาะพี่ก็แค่ย้ำให้เพราะว่าพี่คนลูกค้าไม่คือตัวเอง แต่ถ้าเราไม่ดังเราก็เต็มที่เลยแต่ถ้าเราคิดว่าดังเราแค่ปิดประตูแต่เราก็อัดในบ้านได้เต็มที่เลยใช่
มันเก็บเสียงอยู่ใช่ไหมคะบ้านหลังเนี้ย
เต็มที่เลย
โอเค
ถ้าในบ้านเรานะ
โอเค
แต่ข้างนอกเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเราจะติดกับบ้านนี้ละพอถ้าเราแบบ เหมือนถ้าบ้านหลังเนี้ยเขาดังเราก็มีสิทธิ์แจ้งได้เลยโทรหาพี่แต่พี่ก็แจ้งออฟฟิศได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งกล้องก่อนครับ
ไปแล้วเหรอ
มาแล้ว
มึงลองดูดีๆ มีชัดเจน
เย้
สีเขียว
ทีมันนี่ทีมันนี่อันนี้มีความสุขไหม
สุดเลย แล้วเอากูกลับได้ดิ
ไม่อ่ะ
กูซูน่านี่แหละตอนนี้
ไม่เอากลับอ่ะ สู้กัน
นี่ขึ้นอันนี้ขึ้นไม่ได้หรอก
อันนี้ขึ้นเองนะ
bye bye
บาย
ขึ้นไม่ได้หรอกคันนี้มันต้องตกน้ำอ่ะ
ป้าไปเถอะเข้าไปเถอะเข้าไป
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไร
นี่ครับ เจ้าของ
แล้วบ่อยมากเลยนะวัยรุ่นชอบกระโดดอ่ะ นี่บ่อยมากแล้วชอบไม่รับ
ดึงมาเด็กอะ ฮะ
อะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบบล็อกเกอร์สวัสดีค่ะทุกคนตรงนี้เราอยู่อะไรเนี่ยทำนี้ด้วย
พี่คะคือว่าโต๊ะปูมันมีรอยอยู่ค่ะมันมีรอยจุดใช่ไหม เพราะว่าพี่ไม่ได้เอาไว้ข้างนอก
ทำ vlogs
พี่ก็เลยเอาไว้
ทำ vlogs
เราเลื่อนลูกได้เราจีให้
เย้ลุยเลย
จะทำอะไรกันครับ สรุปว่าวันนี้จะทำอาหารกันไหมหรือว่าจะไปกินกันเลยคุณสบตาครับทุกคน วันนี้ใครอยากทำกินบ้างยกมือขึ้น
ทำกิน
ทำกิน
โอเคทำกินชนะครับ
อยู่ไหมครับวันนี้ก็คือไปถนนคนเดินไปเดินเล่นเฉยๆแล้วก็ไปซื้อของมากิน
ซื้อมาเออซื้อมาจาก
ของเข้ามาทำโอเคเพราะว่าถามซื้อแล้วโอเคเสร็จปุ๊บเราก็คือจะเป็นการในส่วนของ session การทำงานใช่ไหมครับเราไปเจอกันที่กิเก้มาร์เก็ตกันเลย บรรยากาศหน้ากล้อง
A few moments later.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือ4 ทุ่มแล้วแต่ว่ายังไม่ทำอะไรดูทรง
มีนี่ด้วยมีเสื้อ
หน้า
มีเสื้อชูชีพ
ว้าวฮ่าฮ่า
ให้ต่อยให้ต่อย
เก้าอร่อยอ่ะ
ไง ว้าว
เดี๋ยวนี้
กินไหมทำให้ชิม
กิน
ไม่ต้องหั่นหรอกมึงอ่ะขี้เกียจใช่ไหม
อืม อืม
ชิมฮะไข่ปลาเรียวเซียว
ไอ้พันกินเผ็ด
อืม
ก็ไม่กินเผ็ดขนาดนั้น
อืม
เป็นไง
เพราะมัน
อืม
อยากกินบ้างอ่ะ
นี่เหรอ
อันไหนก็ได้
กินอันเนี่ย
ที่แบบพังแล้วด้วยนะ ดูข้างเลยดิ
เธอมันพังที่เธอเดี๋ยวเขา
อืม
มันพังมาสองคราวแล้ว
หรอ
พังมาต้องตื่น มาช้อนไม่นี่นะ
อืม เอาไหม เอาไปเจียวไหมเอาใช่ไหมคือหอมเจียว
ไม่ต้องกินอันนี้ใช่ไหม
ไม่ติดฝามัน
นี่ กินไหนล่ะ
อืม ปกติหน่อยแล้วอันนี้เริ่มแล้ว
ไม่ต้องนี่เลย
นี่อะไรกันหรอ
เฮ้ยเอาหยอกอ่ะ
ไม่รู้จะแบบ
มันหมดแล้วคุณกู ปากนะ
ไหน
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
หยุดตีนะเดี๋ยวตีนะ นี่ไข่ปลาเรียวเซียวแบบพวงน้ำซุป
ได้ได้เปล่า
หมดแล้ว
ทำไมก็มันฟ้าๆวะ
หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ
เรากิน
มาก็ถือกล้องให้
กูกว่าแก้วแตกอ่ะโครมแบบบัว
ใจอ่ะ
คือไอ้พันส่งสีกูไอ้นี่ส่งสีกู กูพร้อมมากหลักทุกคน ใครมีโอกาสกูพร้อมหมด
ไปแล้วหนึ่งคนครับ กูไหมเดี๋ยวกูลงไปพร้อมกล้องเลย เก็บภาพใต้น้ำ เออ
เราถึงแล้วถึงเวลาที่เราสองคนจะต้องร่วมกันร่วมมือกันแล้ว
จำใส่สมองแกไว้ด้วยนะ มุดตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไปแล้ว
2,000 years later.
หรือแมงสาบอ่ะ
มึงอยู่ในร่มค่ะ
นี่ระวังละ ว้าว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 
บ้าพวก
ว้าว
นี่คืออินฟลูเอนเซอร์ที่ ไอ้ฮันนี่จะติดตามแน่นอน เห็นข้าวด้วยดิ
ไม่
โอ้โห น้ำจิ้มเหมือน
กลางเต็มเลย ไม่อยากถ่ายแล้ว
เพราะว่าเผื่อรถขับเข้าไปขับไม่ได้
ฮันนี่อยากเลี้ยงแมวนี่ มีแมว
ดีสามตัวเลย
อดอบอ
พิพิธภัณฑ์
ดีดีสามตัวเลย
หนูรอระบายสีแล้วนะคะแบบนี้ นี่อวดกันไหมนี่คือแบบของเรานะคะ นี่คือสิ่งที่เราสเกจ อาจจะต้องมองเป็นภาพใหญ่นิดหน่อยนี่
ไม่เห็นเลยเลย
อยากให้พี่เขา
ไหน ขอดูหน่อยครับ อุ้ย
นี่ซูนี่ ซูเข้ามา
ได้กว่านี้เชื่อ
จ้า
ใครวาดมึงเหรอ ทำไมต้องเป็นแตงโมอ่ะ พิซซ่าปะเนี่ยตอนแรกทำพิซซ่าป้าจะลงสีบิด ตอยจะไปดูเป็ดเหรอ
เป็ดเลยวะ
เพราะว่าผู้บอกแบบไม่บอกไง มันแอบมองมันแอบมองแอบมอง
คือตอนนี้เราทำบาติก ซึ่งกำลังรอคนมาวาดให้อยู่ เพราะว่า วาดไม่ได้ แต่ว่าเราจะนั่งทำทรงมา ก็มันนะ พี่กำลังจะได้อยู่ในยูทูบเบอร์100 ล้านวิวค่ะตอนนี้
ไม่ใช่กู
ถึงหน้ากูแล้วเป็นไงนะ หน้าคำไม่เลิก ดูหน้ากู หน้ากูมันแปลกตรงไหน แปลกตรงไหน คำหน้ากู
นั่งเหมือนแฮมค่ะ
เพื่อนๆไปแล้วว่าไงบ้างครับคิดว่าหน้าผมเหมือนแฮมหรือเปล่า
นี่คือ รูปหมูจ่อนี่หมูตู้กาจิและนี่ก็กุ้งย่างตอนนี้ยังไม่เฉยๆอะไรก็ไม่มีอะไรเลยไม่ได้กินอะไรเลยประมาณ199 บาท
พี่โจลิน4EVE ค่ะ Inspiration
ชุ่มมาก
อันนี้มันให้นานไหม
เขาบอกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะส่งกลับไป ถามเขาไหมต้องถามเขา ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่ค่ะ Arte เป็น One Day Center อยู่ในศูนย์ ศิลปะปิยะ อาคารแสดงผลงานค่ะ บรรยากาศรอบๆ ก็จะเป็นอะไรแบบนี้ ศิลปะที่เราสรรสร้าง
ไปทะเลกันค่ะบ๊ายบาย